สวัสดีครับ บทเรียนที่ 4 กับการใช้งาน macOS ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการย้ายไฟล์และโฟลเดอร์ การลากโฟลเดอร์ใส่ Dock และการใช้งาน SpotLight Search เริ่มต้นด้วยการย้ายไฟล์และโฟลเดอร์ใน macOS วิธีการย้ายไฟล์และโฟลเดอร์ ใช้วิธีการทำเหมือนคอมที่ใช้ Windows ทั่วไป โดยการ Copy Paste Item หรือจะใช้วิธีการลากไฟล์มาใส่ในตัวโฟลเดอร์ได้เลย หัวข้อถัดมาการลากไฟล์และโฟลเดอร์ใส่บน Stack บน macOS เราสามารถลากไฟล์และโฟลเดอร์มากองรวมกันบน Stack ได้ เพื่อความสะดวกในการเรียกเปิดไฟล์ และจัดการไฟล์ให้กองรวมกันไม่ให้รกอยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อป วิธีการก็คือให้ลากไฟล์หรือโฟลเดอร์มาวางไว้บนส่วนของ Stack เราสามารถเลือกมุมมองการแสดงผลได้โดยการคลิกขวา แล้วเลือกมุมมองการแสดงผลว่าเราต้องการแบบไหน จะมีให้เลือกเป็นแบบ grid แบบ fan หรือ list เราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการ และถ้าเราต้องการลบไฟล์หรือโฟลเดอร์ออกจากส่วนของ Stack เราก็แค่ลากไฟล์หรือโฟลเดอร์ออกได้เลย ถัดไปหัวข้อสุดท้ายในบทเรียนนี้ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน SpotLight Search บน Mac OS SpotLight เป็นโปรแกรมที่ช่วยเราค้นหาไฟล์และโฟลเดอร์ในเครื่องได้รวดเร็วขึ้น โดยจะมีอยู่เกือบทุกหน้าต่างของโปรแกรม โดย SpotLight Search จะแสดงอยู่มุมขวาบน มีสัญลักษณ์เป็นรูปแว่นขยาย วิธีการใช้งานให้คลิกที่ไอคอนแว่นขยาย หรือช่องค้นหา แล้วพิมพ์ชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการค้นหา เราสามารถพิมพ์ค้นหาเป็นภาษาไทยได้ หลังจากพิมพ์ค้นหาเสร็จแล้วระบบจะทำการแสดงผลลัพธ์ทันที สำหรับบทเรียนนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆติดตามการใช้งาน macOS ในคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ